สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับเลาะเป็นเลาะ channel เมื่อนี้พาพี่น้องมาเลาะทั้งอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้พามาเบิ่งคอกหรือว่าฟาร์มงัวนะครับ ต้นน้ำฟาร์มนะครับ ก็ พอดีเห็นเพิ่น อยากขายนะครับเพิ่นโพสต์ลงอยากขาย นะครับขายเบิดคอกเลยนะครับขายยกคอกเลยนะครับก็เลยได้โทรคุยกันนะครับ กับคุณคุณต้อมเลยเนาะ คุณต้อมใช่ไหมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เพิ่นมาเพิ่นว่าอันบ่ต้องเอา อ่าบ่ต้องเอารูปออกเด้อเพิ่นว่าเอาแต่เสียงได้ <laughs> อยู่บ้านจงเจริญแม่นบอกคุณต้อม
ครับจงเจริญบุญทลิกครับ
อ๋อ เป็นคนที่นี่เลยแม่นบอกครับ
เป็นคนเป็นคนที่หนีเลยครับ
เป็นคนอยู่นี่แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ ไปทำธุรกิจอยู่
ครับเพชรบุรีครับ
อยู่เพชรบุรีแต่ว่าฟาร์มงัวนี่เฮ็ดมาโดนแล้วบ่นี่
นี่เฮ็ดมาประมาณ สิเข้าปีที่เจ็ดนี่ครับ
ปีที่เจ็ดแม่นบ่
ครับ
โอเฮ็ดตั้งแต่ตอนนั้นงัวบ่ทันเป็นราคาดีปานใดเนาะ
บ่ทันเป็นราคาดีก็มาเป็นราคาแล้วก็ลดลงไปหน่อยนึงแล้วก็มาเป็นราคาแพงแล้วก็มาจนทุกมื้อนี้แหละครับ
อืม อ่า อ่า โอ้คือฮู้ทุกขั้นตอนของราคางัว ตั้งแต่บ่ทันเป็นราคา
ครับ
เป็นราคาขึ้นนิดนึง
ครับ
อ่าจนแพง
ครับ
แล้วก็ลดลงนี่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดเลยช่วงนั้นเจ็ดปีที่ผ่านมา
แม่นครับ ครับ
ก็มีงัวจักตัวครับตอนนี้ในในฟาร์มนี่
ตอนนี้อ่าประมาณเกือบเจ็ดสิบครับ
เกือบเจ็ดสิบตัว
ครับ
เอ่อวิธีการเลี้ยงการดูแลก็คือมี มีคนดูแลบ่
อ่าก็มีคนดูแลครับ
โอ้มีคนดูแลอยู่เนาะ
ครับ
ครับ แต่ก็พูดถึง สภาพงัวตอนนี้ก็เบิ่งแต่ละตัวนี่ คือบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดต้องยอมรับเลยแม่นบ่คุณต้อม
ครับ แม่นครับ
ต้องยอมรับนี่เจ้าของยอมรับแล้วก็เพิ่นโพสต์ประกาศขายไม่สิขายสุดตัวพี่น้อง แต่ว่าไม่เห็นงัวแล้วหรือโตนงัวแม้ขายมันก็บ่ได้ราคาคือจังซี่แม่นบ่ล่ะเอาความจริงเว้ากันนี่ คือจังซี่นี่ ขายไปมันก็สิได้จักบาทแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ซื้อมาเท่าใดนี่ประมาณนี่
แม่นี่ซื้อมาสี่หมื่นกว่าครับ
สี่หมื่นกว่า
แม่นครับ
ขายซุมื้อนี่ได้พ่อหมื่นห้าอยู่บ่ล่ะนี่ผมว่าบ่ถึงนี่
อ่า บ่ถึงครับหมื่นสองนี่ก็เก่งแล้วครับตัวนี้
เนาะ หมื่นสองก็เก่งแล้วนั่นนี่คือต้องยอมรับความจริงนะครับก็เลยได้มาคุยกันเพิ่นเมื่อกี้นะครับเพิ่นว่า
ครับ
ให้ปรับระบบใหม่นะครับคือลังตัวเป็นงัวเถิกอายุหลายแล้วเด้เป็นปีปีกว่าก็มีนี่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 
นี่ครับ
มีนี่คือจังซี่แห้งเลี้ยงแห้งจอย
ครับ
ก็คือ บอกว่าให้ปลดแม่นบ่
แม่นครับ
บ่ต้องเสียดาย
ก็งัวผู้นี่
ปลดออก อืม
ขายออกทุกรุ่นเลยครับ
ขายออกสู่โต
แม่นครับ
ครับแต่ว่าโตบ่ทันยานมก็จะฟ้าไปขาย
เอาเอาประมาณจัก
<laughs> นี่ละ
เลื่อยเลื่อยขวบขึ้นไปนะครับ
เออเลยควบขึ้นไปหรือว่า
ครับ
อ่าประมาณปีนี้ก็ขายขายออก
ครับ
จัดระบบใหม่นี่คือตัวนี้ก็ขาย
ครับ
นะครับขายก็คือ ขายไปขุนนั่นแหละเนาะเรายอมรับกันตามตรงเลยเออขายซากขายขายไปขุนนะครับนี่
แม่นครับ ขายซาก
คือลังโตก็ยังมีสภาพดีอยู่พี่น้องถ้าเป็นงัวกลางคือจังซี่นี่ก็ยังสภาพดีอยู่นะครับนี่ นี่ก็ยังดีอยู่คันเป็นงัวใหญ่ปุ๊บนี่ สูบเลยนี่ ให้เบิ่งเลยนะครับนี่ สูบเลย จังซี่ใหญ่แห้ง งามแห้งทั้งสองตัวเลยนะครับนั่นคันมันสมบูรณ์เด้
ครับ
แต่ว่าคันเป็นแนวนี้ ได้พอสองหมื่นห้าอยู่บ่นี่
อืมอาจจะบ่ถึงครับ
อาจจะบ่ถึงแม่นบ่ซื้อมาเท่าใดใหญ่ๆจังซี่
<laughs> แม่นครับ รุ่นนั้นมีแต่สี่หมื่นอัพทั้งนั้นครับ
สี่หมื่นอัพแม่นบ่
ใช่
นี่ซื้อมาคืองัวเถิกจังซี่ก็บอกให้เอาออกเลย
ครับ
เพื่อหยังต้นทุน แต่ละเดือนเบิดหลายอยู่บ่ต้นทุน
หลายครับ
ให้กินหยังในแต่ละเดือน
ก็มีหัวอาหาร
อ่า
หญ้าสด
ครับ
แล้วก็ไอ้นี่แหละครับ
เฟือง
ฟางครับ
ยาสดนี่เขาปล่อยแปลง
ก็ทั้งปล่อยแปลงทั้งซื้อครับ
ซื้อน้ำ
ซื้อเอทานอลไอ้
<laughs> โอ้ย
พูดครับเอทานอลอุบลพู้นครับ
โอ้ยยาหันเขานั่นยาสูบเขานั่นโอ้
แม่นครับแม่นครับ
ซื้อเทื่อละหลายอยู่บ่สั่งมา
ไอ้เทื่อละเก้าพันครับเก้าตัน
เทื่อละ เก้าตันตันละพันบ่
เก้าตันตันละแปดร้อยเก้าร้อยประมาณนี้แหละ
อ๋อแล้ว แล้วบัตตานี เดือนนึงเขาสั่งจักเทื่อบัตตานี
อ่าปกติก็เดือนหนึ่งก็สั่งประมาณสองเที่ยว
สองเทื่อ
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมว่าขั้นแนวนั่นน่ะ เขาหั่นมาให้อยู่บ่
หั่นสับมาให้ด้วย
มันมันเป็นเป็นยาหมักไปเลยเด้เอามาแรกๆอาจจะเป็นยาสดอยู่
อ่า มีมีทั้งหมักทั้งสดครับครับ
เออแมน แต่กะมันก็บ่พอเนาะปริมาณมันบ่พอเนาะ
มันบ่พอครับ มันแค่ได้ชิมมื้อซื่อนะครับถ้า
เออ
<laughs> งัวหลายปานนี้
เนี่ยคือคือ หลายตัวเป็นงัวโค้งใหญ่พี่น้องนี่ โค้งใหญ่เบิดเลยนี่นี่นี่แล้วก็งามโค้งงามน้ำนี่จังซี่ คันสมัยเป็นราคานี่คือจะแม่นแปดแสนเนาะแม่นี่นี่เนาะ
ครับจึงได้กับประมาณหกหมื่นอัพเลยครับ
หกหมื่นเจ็ดหมื่นได้แม่นแห่งทองแห่งแพงแพง
ครับ
นี่ ก็คือ ปัญหาของเพิ่นก็คือว่าหูอยู่ว่างัวมันหลายแต่ว่างัวมันบ่เป็นราคา อืม คันขายไปตอนนี้ก็เสียดาย ก็เลยให้เพิ่นจัดระบบใหม่มาคุยกันกับเพิ่นเมื่อกี้นะครับ คือจังซี่ก็ซื้อมาประมาณ คือ
สี่หมื่นครับตะกี้
สี่หมื่น
ครับ
เบิ่งทีละได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
อ่าสามตัวแล้วครับ
ได้ลูกสามโตแล้ว
ครับ
ครับ นี่อันนี้ก็โค้งใหญ่นะครับพี่น้องนี่ ก็ตอนนั้นเป็นจังไดคือคือซื้อมาคักแท้ตอนนั้นนะ
ตอนนั้น ราคางัวมันราคาดีครับ
เออ
ตอนนั้นราคางัวแพง
อ่า
พ่อเพิ่นเลี้ยงอยู่ไสก็ขอซื้อใส่รถมาเลยครับขับรถกระบะหาซื้อเลยครับ ว่าแต่เห็นเขาเลี้ยงข้างทางนี่ไล่ขึ้นรถเลย
โอ้ ครับขับรถหาซื้อเลยเลาะ <laughs> ตอนซื้อตอนแบบ
แม่นครับ
หกเจ็ดปีกับท่านแพงบันไดเนาะ
แม่นครับ
แต่เคยช่วงแพงสุดๆน่ะเคยได้ซื้อมาเลี้ยงอยู่บ่หรือขาย
ซื้อ
ซื้อคือเอา
แห้งแพงแห้งซื้อครับ
แพงแพงแพงซื้อ
แม่นครับ
แล้วได้ขายในอยู่บ่
ก็ขายครับก็ขายหลายอยู่ครับแล้วก็ พวก หกเจ็ดหมื่นขึ้นก็ได้ขายปล่อยไปเกือบหมด
โอ
ค้รับช่วงนั้นมัน
ก็ขายมากก็ซื้อ อ่าขายไปก็ซื้อมาอีกคือเก่า
แม่นครับ แล้วก็มามีช่วงขุน
ครับ
งัวขุน ก็มาขุนอยู่พักหนึ่งครับ
ขุนก็ขุน
ขุนกับขุน
โอ้แล้วมันได้กำไรอยู่บ่เลี้ยงวัวขุน
งัวขุนกะเหลืออยู่ครับสี่พันเจ็ดพันประมาณนี้ต่อตัวกะกะเหลืออยู่ครับ
โอ้โตโต แม่นบ่ ช่วงนั้นมันเป็นราคามันก็พอได้เนาะผู้ใดก็ดีแต่มาช่วง
แม่นครับ
ราคาดิ่งเหวแนวนี้
ครับ
คันจังซี่นี่ ซื้อมาสี่หมื่นห้าหมื่นเอาไปขายหมื่นกว่าบาทจังซี่ คันทำใจได้บ่เป็นหยังได้ล่ะ ก็มาพามาเบิ่งสภาพมื้อนี้พี่น้อง เห็นลงขายแล้วบัดตานี้ ยังสิขายต่ออยู่บ่งวดสภาพนี้
ก็ลองปรึกษากันแล้ว
ครับ
ก็คิดว่าสิ จัดระบบใหม่
อืมอืมอืม
แล้วเฮาก็สิ เริ่มให้อาหารเริ่มให้ บำรุง
ครับ
ให้มันสมบูรณ์กว่านี้
คือจัดระบบใหม่เนาะแล้วก็
ครับ
ให้อาหารดูแลให้มันสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็อนาคตก็คือสิเฮ็ดเป็น เป็นงัวเกรดพรีเมียม
ครับ
คือที่คุยกันไว้ตัวใดมัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนิดๆนี่เฮ็ดเป็นวากิวเฮ็ดเป็นแบงกัสเบิดเลย
ครับ
สมหลอดเลย
ครับ
ส่วนงามๆใหญ่ๆโค้งดีๆ พุ่นน่ะเบิ่งติล่ะ สมัยตะกี้นะถ้างัวหูเป็นราคานะนั่น เว้ากันบ่ต่ำ แสนแปดแล้วนั่น สมัยตะกี้วังสิบห้าสิบหกปีนะครับนี่ตัวนี้ซื้อมาหลายบาทไหนครับนี่
ตัวนี้ก็ ห้าหมื่นนี่ครับ
ห้าหมื่นพี่น้อง
ครับ
นี่คือบ่แม่นธรรมดาเด้ประเภทขี่รถกระบะเออเลาะซื้องัว <laughs> หาเลาะซื้องัวพามาเบิ่งมื้อนี้ให้เบิ่งสภาพนี่พี่น้องนะครับ ตกลงบ่ขายแล้ว
อ่าบ่ขายครับยังบ่ทันขายเด้อครับ
ปรับปรุง ปรับปรุงพัฒนาใหม่
คนที่ว่านัดแน่สิเขามาเบิ่งช่วงนี้เปลี่ยนใจก่อนเด้อครับ
<laughs> วางระบบใหม่เนาะ
ถ้าให้มันสมบูรณ์กว่านี้ก่อนครับ
เออวางระบบใหม่เนาะ
ครับ
วางระบบใหม่นี่ครับนี่คือจังสี่ก็งามนี่นี่นี่งัวโบจังสี่มันก็เอาพอเลือดลอยมาใส่มันก็ออกมาแดงมางามคือเก่านี่นี่ตัวนี้ก็
ครับ
งามสุดตัวได้งัวโบซุมนี่
ครับชุดนี้ซื้อมาจาก ท่านสสชูวิทย์ด้วยครับนี่ซุ่มบดบดเลยครับ
โอ้ โบดโบดนี่แม่นบ่
แมนครับ
คือตอนนั้นเอามาแต่อายุเท่าไหร่นะตอนเอามา
ตอนนั้นเอามาประมาณเจ็ดแปดเดือนครับ
เจ็ดแปดเดือน
แมนครับ
โอ้
เหมาขอกมาเลย
เหมาของมาอันนี้มันอันนั้นได้แล้วบ่นี่มัน
ได้ลูกแล้วครับ
ได้ลูกแล้วแม่นบ่
แมนครับ
ได้ลูกแล้วนี่จังซี่ เฮ็ดเป็นบามัน เอฟไล่เอฟไปเลยนะครับนี่
ครับ
ก็มื้อนี้พามาเบิ่ง สภาพนะครับณมือเพิ่น บอกว่าสิขายยกฟาร์มนะครับ แต่ว่ามาเบิ่ง งัวมันขายบ่ได้ขายได้แต่ราคามันบ่ได้นะครับเพราะว่าเห็นเพิ่นซื้อมาแต่ละโตก็มีแต่ราคาแพงๆทั้งนั้นนะครับก็เลยมาวางระบบซอยเพิ่นมื้อนี้พี่น้องนะครับก็ลองเบิ่งนะครับเพิ่นว่ารออีกสักกี่เดือนนะ
รออีกสักสองเดือนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
จะเป็นรูปเป็นร่างกว่าเดิมใช่ไหม
ครับ
คืออันดับแรกเลยผมผมบอกให้เพิ่นนะขายงัวเถิกน้อยออก ปีนึงปีโอกาสนี้ขายออกให้มันหมดเลยนะครับหรือเสี่ยวมาขุน ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าขุนนี่มันให้เปลืองสิเปลืองไปหน้าเด้บัดตอนนี้ เจ็ดสิบตัวนะครับเพิ่นว่าตะกี้น่ะตอนงัวเป็นราคาน่ะค่าอาหารหมดประมาณเดือนละ
เดือนละแสนครับ
เดือนละแสน <laughs> ซุมื้อนี่ล่ะเหลือ
เมื่อนี้ก็สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นอดอดอยากๆครับ
นี่ยังสามหมื่นนะพี่น้องว่าค่าหัวอาหารเดือนละสามหมื่นยังสภาพนี่นะพี่น้องเฟื่องบ่เกี่ยวได้เฉพาะหัวอาหารได้พี่น้องนี่ เฟื่องบ่เกี่ยวนะครับนี่รอเบิ่งอีกสองเดือนเนาะตอนนี้ก็เริ่มทำ เรื่องของมันหมัก
ครับ
แล้วก็หญ้าสด
ครับ
ก็คือมาบอกให้เพิ่นปลูกหญ้าเพิ่ม ปลูกหญ้านี่คันเป็นหญ้าขนนี่มันสี่สิบห้ามื้อมันก็ได้กินแล้ว
ครับ
เออ คือมาว่างระบบใหม่เบิดเลยเพราะงัวมันหลายนะครับกะลองเอาใจซอยผมกับคุณตอมเบิ่งพี่น้อง นะครับผมมีเวลาก็สิแวะมาเบิ่งน้ำเพิ่นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามาเห็นงัวแล้ว รีโตนนะครับคันสิขายไปกะรูปบ่แม่นธรรมดาเด้ รูปหลายเลยแหละคันสิยกคอกนะครับตอนนี้ได้น้องมาดูแลแบบ เต็มที่นะครับ หลังจากช่วงที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่า ดูแลแน่บ่ดูแลแน่เพราะเพิ่นก็อยู่ทางไกลนะครับนะครับมื้อนี้ก็สั่งกากมันมาสิเฮ็ดมันหมักแล้วหญ้านี่เด้ยังสั่งเขามาเรื่อยๆแม่นบ่
ครับ
หญ้าสดยังสั่งเขามาเรื่อยๆเฟื่องบ่มีปัญหา
เฟื่อง
เฟื่องหาได้อยู่
เฟื่องมีมีคนหาหายอยู่ครับ
อืม สรุปแล้วบ่ทันขายนะตอนนี้เนาะ
ครับ
อีกสองเดือน
ครับผม
นะครับมาเป็นกำลังใจกันพี่น้องผมก็สิแวะเข้ามาเล่นน้ำเรื่อยๆนี่แหละเพิ่นบ่อยู่ก็สิแวะมาเล่นน้ำน้องผู้เพิ่น ดูแลอยู่นี่นะครับ คือ เฮาฮักงัวพี่น้อง มาเห็นสภาพนะครับเฮาพอแนะนำกันได้ก็แนะนำกันไป บ่แม่นว่าแนะนำให้ขายทิมอย่างเดียว <laughs> ค่อยมาเบิ่งเด้ออันตัวใหญ่ๆโค้งใหญ่ๆปีหน้านะครับใส่ลูกมาเป็นจังไดนะครับต้นน้ำฟาร์มนะครับบ้านจงเจริญ อำเภอบุญทลิกนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้ นอกจากได้มาถ่ายคลิปนะครับยังมาได้คุยได้ปรึกษาหารือกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นอีกนะครับขอบคุณคุณต้อมหลายๆ
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเป็นกำลังใจนะครับยกเลิกการขายทั้งฟาร์มก่อนนะครับ ลองทำตามที่คุยกันนะครับอีกสองเดือนสิพามาอัพเบิ่งนะครับนี่สีโค้งแนวนี้ยังสิมีอีกบ่ <laughs> เพิ่นว่ามาเบิ่งได้อีกสองเดือนนี่พิษหูพิษตานะครับระบบระเบียบก็น่าจะเป็นระเบียบกว่านี้นะครับพบกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ